สวัสดีครับ คลิปนี้สองซาวยังอยู่กับ Mixer MIDAS M สามสิบสอง R ครับ จะพามาเบิ่งในส่วนของเอฟเฟกต์เสียงร้องที่สองซาวนั้นได้ตั้งค่าไว้ก่อนที่จะเริ่มงานในแต่ละงานนะครับ ว่ามีการตั้งค่าจังใดแน่ และก็เสียงเป็นแบบใดนะครับ อ้าวเริ่มต้นกันเลยนะครับที่ตัวแรกนะครับกับ Room Reverb นะครับนี่ครับค่านี่พี่น้องเบิ่งได้เลยนะครับ นี่ค่าในหน้าแรก นี่ค่าหน้าที่สองครับ ในส่วนหน้าที่สามอ้าวไปกันต่อตัวที่สองนะครับก็ Pad Reverb นี่หน้าแรกครับ พี่น้องเบิ่งได้เลยนะครับ อันนี้หน้าที่สองครับ และตัวที่สามครับ Stereo Delay นะครับ อันนี้หน้าแรก อ่ากดลงมาอีก เป็นหน้าที่สองครับ นี่คือค่าที่สองซาวตั้งไว้นะครับ เป็นค่าเบื้องต้นก่อนที่จะเริ่มงานในแต่ละงานสำหรับเอฟเฟกต์เสียงร้องในแต่ละตัวนะครับ ที่นี่จะพามาฟังเสียง เดี๋ยวฟังไปทีละเสียงครับ กลับมาที่ Room Reverb นะครับ สวัสดีครับ นี่เสียงปกติอ้าว Room Reverb มา สวัสดีครับ เป็นยังไงครับพี่น้อง เอาอีกเทื่อหนึ่งเนาะสำหรับ Room Reverb นะครับ สวัสดีครับอ่าพี่น้องคือสิได้เห็นความต่างอยู่แล้วนะครับ ตัวต่อมาครับ ตัวที่สองคือ Pad Reverb ครับ อันนี้เสียงปกติครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้คือเสียง Pad Reverb ครับ ตัวต่อมาตัวที่สามครับ Stereo Delay สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บุ้ยบ่แม่นย้อนรักสลักใจนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวลองผสมผสานกัน เสียงแรกจะเป็นเสียง Room Reverb ผสมกับ Delay ครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ เสียงต่อมานะครับจะเป็น Pad ผสมกับสเตอริโอครับ Delay นะฮะ สวัสดีครับอืมเป็นจังไดกันแน่ครับ นี่คือการผสมผสานเบื้องต้นนะครับ กับเอฟเฟกต์สามตัวที่ทางสองซาวนั้นเลือกใส่นะครับ เลือกตั้งค่าไว้ก่อนที่จะเริ่มงาน แต่ว่าในการใช้งานจริงนั้นนะครับเฮาก็ผสมผสานกันตามความเหมาะสมนะครับ อาจจะ Room ผสมกับ pad นะครับ หรือว่า room ผสมกับ delay หรือ pad ผสมกับ delay นะครับก็แล้วแต่ความมักความชอบเอ่อหรือว่ามันสอดคล้องกับกิจกรรมงานในงานนั้นๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงที่สองซาวชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ คือการผสมระหว่าง pad reverb กับ stereo delay ครับ จะเป็นเสียงประมาณนี้นะฮะ สวัสดีครับ เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ โปรดเป็นแรงใจให้ผมนานมา ประมาณนี้ <laughs> ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขกับการเบิ่งคลิปนะครับ แล้วก็เอาเสียงเอฟเฟกต์ไปลองฮ้องเบิ่งนะครับ ให้มีความสุขกับการฮ้องเพลงสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์สองซาวนำแน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะมาเว้าสู่พี่น้องฟังอีกสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ